สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทดสอบการใช้ชุดตรวจ ATK นะคะ ที่รัฐบาลแจกนะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าแอปเป๋าตังของเราเนี่ยใช้อะไรได้บ้าง สามารถรับชุดตรวจได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ใช้ได้แค่เที่ยวด้วยกันหรือคนละครึ่งนะคะ ทุกคน แอปนี้ยังสามารถรับชุดตรวจฟรี นี่ค่ะ เข้าแอปเป๋าตังนะคะ ขึ้นมา เราก็จะเห็นนี่เลยค่ะคำว่าชุดตรวจฟรี เห็นไหมคะ ชุดตรวจฟรี
เราก็กดเข้าแอปเป๋าตังได้เลยค่ะ จะเห็นด้านล่างนะคะ จะมีชุดตรวจโควิดฟรีจิ้มเข้าไปค่ะ แล้วกดที่คำว่าหน่วยบริการใกล้ฉันนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่ามีคลินิกไหนโรงพยาบาลไหนบ้างนะคะ ที่มีชุดตรวจ ถ้าหมดนะคะ ก็จะขึ้นว่าชุดตรวจหมดนะคะ จะมีเบอร์โทรและชื่อ พร้อมกับสถานที่ที่อยู่นะคะ พอเราได้สถานที่แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปทำแบบประเมินนะคะ ถ้าเราไปเอาชุดตรวจ ATK มาแล้วนะคะ เราก็จะกดเข้าไปทำแบบประเมินไม่ได้นั่นเองค่ะ พอทำแบบประเมินเสร็จนะคะ เราก็กดสแกนแล้วก็สแกนกับเจ้าหน้าที่พร้อมรับชุดตรวจได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองใช้ชุดตรวจ ATK กันนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแกะซองทดสอบนะคะ แกะออกมา อันนี้เปียวแกะแล้วนะคะนะด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะเราก็จะได้ชุดนี้มานะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะได้มาสามอย่าง แล้วก็จะมีนี่ก็นี่นะคะสามอย่าง วิธีการก็คือ เราก็แกะแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน เราแกะแบบนี้เลยนะคะ นี่แค่ดึงแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีลูกศรให้นะ เราดึง แล้วเราก็จับก้านนะคะ จับก้าน ห้ามนำมือสัมผัสสำลีเด็ดขาดนะคะ ทุกคน จับก้าน อ่ะ แล้วก็แยงจมูกนะคะ โดยวิธีแยงจมูกนะคะ เราต้องเงยหน้าขึ้น แล้วก็หมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วนๆนะคะ <coughs> ก็จะแสบจมูกนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะ แล้วเราก็เอาใส่ เสียบใส่ในนี้เลยนะคะ เห็นไหม เสียบใส่ในนี้เลย อ่ะ
มันมันเหลืองเหลือง
มันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นสีนี้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เราแค่บิดค่ะทุกคน เราแค่เอามือบิดนะคะ บิด บิดแล้วก็หยดนะคะ หยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกเจ็ดหยดนะคะ แล้วเราก็หมุนไปทาง ขวา หนึ่ง สอง แล้วก็หมุนไปทางซ้าย หนึ่ง สอง นะคะ อ่ะ พอเราหมุนเสร็จแล้ว เราลอกสติกเกอร์กาวสองหน้านี้ออกเลยค่ะ แล้วเราก็ปิด นี่ แล้วเราก็รอผลนะคะ รอผลประมาณ สิบห้า นาที นี่นะคะ ผลตรวจของเรานะคะ ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ นี่เลย ผลเป็นลบนะคะ ไม่ติดค่ะ แล้ววิธีการเก็บทิ้งนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีนี่ ถ้าเราสังเกตนะคะ ไอ้ป้องๆนี้เลย เห็นไหมคะ เราแค่หักค่ะทุกคน แค่หักแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เสียบ เราเก็บคืนซองเดิมนะคะ ปิดซิปล็อกนะคะทุกคน ให้สนิท ถึงเราจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะ พี่ๆ คนเก็บขยะนะคะ เขาไม่ได้ใส่ชุด พี พี อี ตลอดเวลาที่จะมาเก็บขยะให้เรานะคะทุกคน เราจะหยุดเชื้อเพื่อชาติ และก็รักษาดูแลซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Talui khuy thiao ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ